มีนักท่องเที่ยวสอบถามกันเข้ามามากมายครับ ถึงกำหนดการการจัดงานประเพณียี่เป็งเชียงใหม่ประจำปี 2565 ผมได้รวบรวมข้อมูลมาแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบว่า ทางเทศบาลนครเชียงใหม่ได้กำหนดวันจัดงานประเพณียี่เป็งให้มีขึ้นระหว่างวันที่ 7-9 พฤศจิกายน 2565 ภายใต้ธีมงาน ความสุขแห่งสายน้ำ ปิงนครามหานที เทศบาลนครเชียงใหม่และชาวเชียงใหม่ ขอเชิญนักท่องเที่ยวทั่วฟ้าเมืองไทย มาร่วมชมความอลังการและความสวยงาม กับที่สุดของงานประเพณีล้านนาอันยิ่งใหญ่แห่งปี มีเพียงหนึ่งเดียวของเมืองไทย นั่นก็คืองานประเพณียี่เป็งเชียงใหม่ ประจำปี 2565 ระหว่างวันที่ 7-9 พฤศจิกายน 2565 ในปีนี้จะได้พบกับกิจกรรมทางวัฒนธรรม การประกวด และการแสดงศิลปะวัฒนธรรมมากมาย เช่น การประกวดขบวนกระทงใหญ่ ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่จัดให้มีการแสดงประกอบริ้วขบวนแห่อย่างยิ่งใหญ่กว่า 20 ขบวน โดยจะจัดขึ้นในวันพุธที่ 9 พฤศจิกายน 2565 ตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไป ชมความงดงามของแสงศิลป์ประทีปเบิกฟ้ายี่เป็งเชียงใหม่ จัดแสดงโคมล้านนานับหมื่นดวง พร้อมประดับไฟแสงสียามค่ำคืน สว่างไสวทั่วเมืองเชียงใหม่ บริเวณ 5 ประตูเมือง รอบคูเมืองเชียงใหม่ รวมถึงข่วงประตูท่าแพ สะพานเหล็ก สะพานนวรัตน์ สะพานนครพิงค์ บริเวณฝั่งแม่น้ำปิง หน้าเทศบาลนครเชียงใหม่ และยังถือเป็นปีแรกของเทศกาลยี่เป็งเชียงใหม่ ที่จัดงานบริเวณโค้งแม่น้ำปิงที่มีความยาวที่สุด มีด้วยกัน 6 ท่าน้ำ และอีกหนึ่งสายน้ำชัยมงคล นั่นก็คือคลองแม่ข่าที่กำลังโด่งดังในขณะนี้ ด้วยบรรยากาศย้อนวันวานวิถีแห่งสายน้ำ ชมการแสดงม่านน้ำประกอบแสง สี เสียง และสื่อผสม ด้วยเทคนิคพิเศษอย่างยิ่งใหญ่ การแสดงพลุเฉลิมพระเกียรติ ใต้แสงแห่งความสุข ปิงนครามหานที การประกวดขบวนแห่โคมล้านนา การประกวดโคมแขวนล้านนาอันวิจิตรงดงาม การประกวดเทพี เทพบุตรยี่เป็งเชียงใหม่ กิจกรรมตามผางประติดส่องฟ้าฮักษาเมือง การประกวดหนูน้อยยี่เป็งเชียงใหม่ การประกวดกระทงฝีมือใบตอง การปล่อยกระทงสายล้านนา การประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง พร้อมหางเครื่องสืบสานวัฒนธรรมไทย กิจกรรมจัดซุ้มประตูป่า พิธีบวงสรวงศาลพระภูมิ เจดีย์ขาว และขอขมาแม่น้ำปิง ประเพณีตั้งธรรมหลวง และกิจกรรมทางวัฒนธรรมอีกมากมาย โดยกิจกรรมที่กล่าวมาทั้งหมด มีกำหนดการตามวันและเวลาดังนี้ครับ สามารถกดแคปหน้าจอไว้ได้เลย ทั้งนี้ผมในฐานะนักเดินทางที่ส่งเสริมและประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวเรื่อยมา ขอเชิญนักท่องเที่ยวทั่วฟ้าเมืองไทย มาเที่ยวงานประเพณียี่เป็งเชียงใหม่ ระหว่างวันที่ 7-9 พฤศจิกายน 2565 ขอบคุณสำหรับการรับชม กดถูกใจ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ